ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนคลิปนี้มาดูสูตรมาครบล่างเรานั้นเพื่อนนะ สูตรครบล่างเรา ผมยังไม่ถ่ายเห็นเพื่อนไป ผมมานั่งดู เมื่อวานก็ว่าจะถ่ายก็ไม่ได้ถ่าย นั่งดูเลขเสร็จมาดู มาวันนี้มานั่งดูสูตร มาครบล่างเราสองสูตร สูตรเก่า อยู่ในกระดาษ A4 อีกสูตรหนึ่งสูตรเก่าอยู่ในปฏิทินที่ผมถ่ายไปงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ถ่ายผมถ่ายงวดก่อนนู้น ผมบอกสูตรครบล่างสองสูตรมาประกบกันนั้นเพื่อนนะ นั่งดูเสร็จแล้วก็เลยคุยกันกับทางสมาชิก ทางเพชรบูรณ์ทาง ผู้กำกับหนังหนองจอก ท่านกลับไปบ้าน เมืองกาญจน์วันนี้ เพื่อนๆคอยดูนั่นเพื่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงสูตรมาครบล่างเรา งวดนี้ผมจะเอาสูตรมาครบล่างประกบกันด้วยแล้วก็มาดูว่าเราเลขเราจะไปทางไหนเพื่อนดูแล้ว ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรครบล่างสูตรในปฏิทินที่ผมถ่ายเห็นเพื่อนไปงวดก่อนนู้น เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นมาหน่อยนึง ดู ให้เพื่อนดูสองงวดจากงวดสองงวดนั้นเพื่อนนะดูสุดท้ายสองงวด มันเข้ามาอย่างนี้เดี๋ยวมางวดนี้เราจะดูไปยังไง คือมันเข้ามายังไม่ผิด นี่สุดแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ย สุดแล้วเนี่ย สุดแล้ว ก็ ถึงนี้กัน งวด63งวด63มันก็เข้า63นั้นเพื่อนนะ63 63ก็เข้า งวดก่อนหน้าโน้นก็เข้า50ก็เข้า สูตรนี้เข้ามางวดนี้งวดที่18งวดนี้งวดที่18 63 63ก็เข้ายังไม่ผิด ว่าผมไม่ได้ย้อนหลังให้ดูนี่นั่นเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนบางคนก็จะหาว่าของเก่าเอามาถ่ายให้ดูอีก เลข6เข้างวดก่อนนั้นเลข3เข้า เรามางวดนี้ งวดที่ผ่านมา เลขออก31นั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา แล้วก็งวดก่อนนู้น ครบล่าง มางวดนี้ไปดูข้างบนนั้นเพื่อนนะ31 31ข้างบน มันสุดหน้ากระดาษแล้วเพื่อนสุดปฏิทินเล่มใหญ่ๆแล้วไปดูข้างบนเลยงวดสุดท้ายข้างบน ที่ผมเขียนไว้นู่น มีเลข2เลข3เลข4 2 3 4 6 7 8 9 0สูตรนี้ที่หายไป2ตัวเลข8ตัวหายไป2ตัวหายเลข5กับเลข1จะหายไป2ตัวหายไปคือไม่มีในครบล่างเราไม่มีเลข5กับเลข1มาดูสูตรนี้นะสูตรเก่าเรานั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาเข้า งวดที่ผ่านมาที่ผมจับเป็นเพื่อนไป3113นั้นเพื่อนนะเข้า3113เข้า จับตรงวัน เลข1ต้องมีเลข3อยู่ หลักหน่วยเลข3ก็ต้องมีเลข1อยู่หลักหน่วยผมจับให้เพื่อนไปเข้า3113มาดูงวดนี้ตัวเลข งวดที่ผ่านมา มันเข้า1331งวดที่ผ่านมา31 31เข้าครบล่าง ปากกาแดง เลข1อยู่ข้างหน้า เลข3ตัวรอง เท่ากับว่าครบ ลองดูนานเพื่อนนะ เอาตัวเลขมา <coughs> คัดผมนั่งดู ที่ผมเขียน2ตัวล่างให้เพื่อนเอาหลักหน่วยเขียนเหมือนงวดที่ผ่านมา ผมมาหลักหน่วยเขียนเหมือนงวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ เอาหลักหน่วยเขียนเหมือนงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวเอาตัวชนก่อนนั้นเพื่อนนะ พูดหลายอย่าง ตัวชนงวดนี้ มีเลข2 มีเลข2นั้นเพื่อนนะชน ตัวชนมีเลข2เลข3เลข3ชนเลข4ชน เลข4ชน เลข4เลข6ชน เลข6ชน เลข7ชน เลข8ไม่มี ไปเลข9เลข9ก็เลข0สูตรนี้ได้หมดทุกตัว เอาไปเขียนไหนล่ะ90เอางานเพื่อนนะ จะถ่ายยี่ท่าไหน เท่ากับว่า เลข2นั้นเพื่อนนะ เลข2มาชนกับตัวนี้ มีเลข2เลข3เลข2 3 4 2 3 4 6 2 3 4 6 6แล้ว7 7 8ไม่มี มี9กับ0มี9กับ0ตัวชน อ่ะ พอตัวชนผมลอกมาใส่ตรงนี้แล้วนั่นเพื่อนนะ ไหนล่ะ กล้องอยู่ไหนนี่2 3 4 9 0จะครบล่าง ครบล่างเราจะไม่มี5ไม่มี1ตัด5ตัด1ไปตอนแรกผมเลงใส่เลข1นั้นเพื่อนนะ ผมเลงใส่เลข1เลงใส่เลข1กับเลข9ที่ว่าผมมาเลขเด่นมาตัดหลัก10เดี๋ยวผมจะยกใบนี้ออกก่อนบัง อันนี้คือสูตรครบล่างนั่นเพื่อนนะ นี่ผมเอาหลักหน่วยสูตรที่ว่ามันเข้านั่นเพื่อนนะสูตร4สูตรที่ว่าผมงวดที่ผ่านมาผมเขียนให้เพื่อนไป ผมเขียนให้เพื่อนไป มันเข้าถ้าหลักหน่วยมา ถ้าหลักหน่วยมาผมบอกเพื่อนไปว่ามันจะเข้า ถ้าเราจับตามหลักหน่วย หลักหน่วยหลักสิบงวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะมันเข้าตรง หลักหน่วยจับด้วยแต้มงวดที่ผ่านมา หน่วยล่าง เดี๋ยวนอนเพื่อนนะผมหาใน โทรศัพท์ก่อน ข้อมูลล่าง10ล่าง หาไม่เจอเพื่อน เอาความจริงใส่กันเลยนั่นเพื่อนนะ ผมเอาหน่วยล่างสูตรที่เข้านั้นเพื่อนนะ สูตรที่เข้าที่ผมถ่ายเพื่อนไปแล้วมาจับคู่ ที่ผมถ่ายเพื่อนไป มาจับคู่กับงวดที่เหมือนงวดที่ผ่านมา หลักหน่วยงวดนี้ได้1ได้2ได้3ได้4ได้5ได้6แล้วมาจับตามแต้มเลยจับตามแต้มแต้ม1แต้ม2แต้ม0แต้ม1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม8ตามแต้ม อันนี้คือแต้มอันนี้คือแต้มอันนี้คือแต้ม แต้มจับชนกันเสร็จแล้วงวดนี้ ของผมมันเด่นอยู่แต้ม1แต้ม1ของผมเด่นอยู่แต้ม1แต้ม0เด่นแต้ม0ที่ติ๊กไว้นี้ แต้ม1ไม่ชนแต้ม0มี แต้ม0มีทั้งหมด4สูตร แต้ม0มี4สูตร หลัก10ผมชนเหลืออยู่เลข5หลัก10ชนเหลือเลข5เลข5เลข6เลข9ที่ถ่ายออกให้เพื่อนไปผมชนหลัก10ผิด ผมชนหลัก10ผิด เหมือนกับผมชนหลักร้อย ชนผิด อาจจะยาวไปหน่อยนั้นเพื่อนนะมันหลายอย่างยกไปยกมา หลักสิบล่าง ที่ผมถ่ายเพื่อนไปสูตรนี้ผมถ่ายคลิปแรก แล้วก็มา คลิปหลักสิบสามสูตรนี้ ตัวโซนเฉพาะสูตรนี้ มีศูนย์ มีศูนย์สามสูตรหนึ่งสามสูตร สอง สามสูตรห้า สามสูตร หก สามสูตรเก้า สามสูตร คลิปที่ผมตัดผมไปตัดยังไงให้เหลือสี่ ตัดงงๆนั้นเพื่อนนะ เลขตัวชนกันจริงๆแล้ว ถ้าเอาตัวนี้กับตัวนี้มาชนกันเสร็จแล้ว มันจะเหลืออยู่ ห้า หก เก้า เหลือ5 6 9ตรงนี้นั้นเพื่อนนะ ถ้าจับชนกันในคลิปแรก ก็จะเหลือห้า เหลือห้า ยกลงมา ห้ามีสามสูตรหก หนึ่ง สองสาม หก เก้า สามสูตรหลักสิบเราจะเหลือสามตัว หลักสิบที่ผมยังไม่ถ่ายเพื่อนไป ในหลักสิบ สูตรนี้ยังไม่ถ่ายผมส่งให้เพื่อนในสมาชิกไป ก็เหลือห้า เหลือห้าเหลือหกเหลือเก้าเหลือหลักสิบสามตัว เหลือหลักสิบสามตัว คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวยกออก อ่ะเมื่อหลักสิบมันเหลือ มาหน่อยจะงงกัน หลักสิบเราก็จะเหลืออยู่ ห้า หกเก้า เหลืออยู่สองแถวนี้ ห้าครบล่างเราไม่มี ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ ครบล่างเราไม่มีหนึ่งตัวหนึ่ง เพราะ เลขล่างที่ผมจับให้เพื่อนไปชุดนี้ อันนี้คือหลักหน่วย หลักหน่วยเอาหลักสิบมาตัด หลักสิบเราเหลือ6เหลือ6กับ9เหลือ6กับ9หลักสิบเราเหลือ6กับ9 5ไม่มี5ไม่มี ครบล่างไม่มี5ไม่มี1เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออยู่แถวเดียวที่เล่น เหลืออยู่แถวเดียวที่เล่นนั้นเพื่อนนะที่จะจับไปเล่นอยู่แถวเดียว ถ้าแถวเดียวเนี่ยที่มันเข้าตามแต้มมันก็มีแค่ชุดนี้ชุดเดียว แค่ชุดนี้ชุดเดียว ไม่ต้องเปิดละมันหลายอย่างแล้ว ผมไปดูสูตร ที่ว่าครบมาบนล่าง ติด4มี4มี4มี4ในสูตรนั้นมีเลขอยู่4ตัว ต้องติดบนล่างก็ติดตัวนี้ติด4สูตรข้างล่างตัวสีแดงนี่งวดที่ผ่านมามันมาเลข1ผมคิดว่าเลข8จะมาหลักร้อยผมคิดว่าเลข8จะมาหลักร้อยงวดที่ผ่านมา มันติดเลข1มา ออก3 1สูตรนี้งวดนี้ได้เลข6เลข6มันตรงหลัก10เรา เลข6ตรงหลัก10เพราะฉะนั้นตามแต้มที่เราหาได้ ตามแต้มที่เราหาได้ถ้าว่าผมจดลงนี่3สูตร4สูตรกับสูตรนี้4สูตรกับสูตรนี้ อันนี้คือแต้ม อันนี้ก็เลข1เลข0เอาสูตรนี้มาชน เฉพาะผมชน3สูตรนี้ก็เลข0แล้ว เลข0แล้วเฉพาะแต้ม เฉพาะแต้มเนี่ยก็เลข0เอาสูตรนี้มาชนอีก ก็ติด0อีก แต้ม3สูตร สูตรนี้เดินมา20งวดที่ผ่านมาที่ยกออกเมื่อกี้นี่20งวดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเลขล่างเรา ตัวนี้ติดบนล่าง งวดที่ผ่านมาติด1สูตรนี้เอาดินสอเขียนข้างล่างนี่ที่ผมว่าเลข8จะมาหลักร้อย มันไม่มาเลข8ไม่มามันมาเลข1สูตรนี้4ปี4ปีบนล่างต้องติด งวดนี้4ปีบนล่างต้องติดอีก เลข6มัน มาติดหลัก10เพราะฉะนั้น ตัวเด่นของผมนั้นเพื่อนนะ ตัวเด่น เด่นหลัก10เพื่อนเอาไปรูดหลัก10นั้นเพื่อนนะ มีชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้4ชุด5ชุดกับชุดเด่นนั้นเพื่อนนะ5ชุดกับชุดเด่น ปากกาเขียนไม่ติด เพื่อนชอบชุดไหนเอาไป หลักสิบผมว่าน่าจะเป็นเลข6มากกว่านั้นเพื่อนนะ ว่าแสดงว่าสูตร ข้อมูลล่างเราน่าจะผิดเพราะหลายๆสูตรมาตัดกันแล้วอย่าไปเอา สูตรเดียว เมื่อสูตร หลายๆสูตรมาตัดแล้ว แต้มล่างเรา เหลือแต้มศูนย์นี่สูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่ง และสูตรที่ผมยกออกเมื่อกี้นี่ก็ศูนย์ ติดศูนย์เพราะว่าแต้มศูนย์ของเราหลายสูตร เลขเด่นของเรา มันได้ตามนี้ หลักสิบล่างผมชนให้เพื่อนไปตอนแรกผมคิดว่า9ว่าไปดูเราส่วนตัวผิดให้เพื่อนไป ถ้ากับว่าจับชนกันเสร็จแล้วหลักสิบเราเหลือ5เหลือ6เหลือ9อันนี้เขียนเข้าแต้มเสร็จแล้วเลข5สูตรหนึ่งไม่มีครบล่าง เพราะฉะนั้นในครบล่างที่ผมเขียนให้เพื่อนไปนี้ มันก็ลงตัวพอดี4กับ6เหลือ4กับ6เท่านั้นตัวชน ตัวที่จะมาครบล่าง ตัวที่จะมาครบล่างงวดนี้มันก็ต้องเป็น6 4 6 4ที่เขียนตามหลักนั้นเพื่อนนะ เขียนตามหลักแล้วก็จะเหลืออยู่แค่เม็ดเดียวล่าง อันนี้คือครบล่าง2สูตรจับซ้นกันออกมาได้เท่านี้ เพื่อนจะจับเอาหลายตัวแล้วแต่ผมจะจับเอาตามแต้มของเราแค่นี้ ยกออก อันนี้คือผมเขียนเอาหลักหน่วยเหมือนงวดที่ผ่านมาเขียนหลักหน่วย เขียนหลักหน่วยแล้วที่นี่จับตามแต้มเสร็จแล้ว งวดที่ผ่านมาเข้า จับตามแต้มจับตามวัน อันนี้ผมจับตามวันเสร็จแล้วตัวสีแดงผมยังไม่อธิบายตัวสีแดงที่ปากกาแดง เลขวันอังคารจะไม่มี81 51จะไม่มี92จะไม่มี82จะไม่มี43จะไม่มี6 46จะไม่มีตัวกลับจะไม่มี6 6 6 6ไม่มี95จะไม่มี ตัวที่ผมเอาปากกาขีดสีแดงขีดติ๊กติ๊กติ๊กสีแดงนี่เพื่อนอย่าไปเอานั้นเพื่อนนะวันอังคารจะไม่มีผมจับให้เพื่อนไปงวดที่ผ่านมาเข้า2ตัวล่างจับเอาหลักหน่วยจับตามเลขวันแล้วก็จับตามแต้มมันเข้า เพราะฉะนั้น เลขล่างเราผมก็จะได้ชุดเดียวไม่ต้องยกหน้านี้เข้ามาเพื่อนชอบหลายชุดก็เอาไปกันหลายชุดแต่ตามสูตรแล้วผมทำได้ชุดเดียว อ่ะ21 นาทียาวที่สุด ตั้งแต่นี่มานี่นานเพื่อนนะ สูตรนี้เด่นบนล่างงวดที่ผ่านมาติดเลข1มาล่างตัวเดียว งวดนี้เลข6มาติดตรงนี้ อันนี้เลข6นั่นเพื่อนนะ เลข6อ่ะ ยาวเลยเพื่อนยาวที่สุดเลย2ตัวล่าง วันที่16 เดือน 9เพื่อนชอบหลายชุดเอาหลายชุดไปเพราะหลัก10มันมีอยู่แค่นี้ หลัก10มันมีแค่นี้นะเพื่อนจะรูดเอาหลัก10ได้แค่นี้เลข9มันก็ชน เลข9หลัก10ก็ชน ลักษณะนี้ อ่ะ เอาไปลองดูเพื่อนงวดนี้ เลขนี้งวดนี้ไม่เอาเลข เด่นล่างมาจับนะเพื่อนนะเลขข้อมูลล่างเราน่าจะผิดงวดนี้ถ้าสูตรมันมาอย่างนี้อ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคน เพื่อนโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ